ป้าควรกลับได้แล้วใช่ไหมลูก อัน
เอานะ
บ๊ายบาย
หลง
ฮะ
หลงป่ะ
หลงสิแค่เห็นในคลิปก็โห
ท่าทางพ่อจะไม่เหลืออะไรแล้วลูก ไม่ถูกครับ
โธ่ ก็ต้องเอาอย่างนี้สิไว้แกวเกาะโถ
เฮ้ย
อีกคนนึงช่วยตั้งชื่อนะ
ใครจะเป็นย่าเป็นป้าไปเอาเหอะฉันจะเป็นพี่อย่างเดียวฉันไม่เป็น
ไปถ่ายคู่ไหม เห็นไหม
เอาคุณพ่อคุณลูก เดี๋ยวขอถอยหน่อยคุณพ่อคุณลูก
ดูตา ทำตาโตอ่ะ
เสียยิ้มหน่อยเสียยิ้มหน่อย ต่อหน่อย
ฮะต่อยังไงวะ
แก
อ๋อ
หวานก่อนมา ตอบแปะก่อนเร็ว ปะแปะปะแปะ
ไม่ได้เลย
แบบ
คนให้เขาบอกว่าหมอไฟจริงๆมันอินทผลัมครับ
แหม ไฟ อ๋อบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายลูก
สวัสดีครับ
ทำไมรับแขกจังเลยอะ
เบลความจริงเบลน่ามีคนหนึ่งอะเนี่ย
แม่มันให้ปะล่ะ
ว้าย พูดเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
ได้ปะ
ไป
เดี๋ยวน้อง
ทำหน้าดีๆทำหน้า